มีคนบอกว่า ทำไมทักษิณ คนคนนี้ ทำไมถึงเป็นคนโกง โกงไม่หยุด หรือบางคนก็บอกว่าทำไมตระกูลนี้ มันถึงได้ขี้โกงกันทั้งตระกูล ทั้งโคตร โกงไม่หยุด ไม่หยุดโกง ในความคิดของผม ผมคิดว่าจะหยุดได้อย่างไรล่ะครับ เพราะถ้าหยุดมันก็ไม่มีทุนสิครับ เพราะถ้าทักษิณหมดเงินเมื่อไหร่ ก็ชะตาขาดเมื่อนั้น จบเมื่อนั้น หัวใจหลักของทักษิณก็คือเงิน ไม่ใช่อำนาจ เพราะอำนาจก็มาจากเงิน นี่แหละเหตุที่ว่า ทำไม คนคนนี้ นายทักษิณชินวัตร ถึงเป็นคนโกง โกงไม่หยุด เพราะฉะนั้นพวกเราก็เชื่อได้เลยว่าถ้าทักษิณ ยังอยู่ในอำนาจ ยังอยู่ในการเมือง หรือพวกแดง ที่อยากจะให้ทักษิณ ได้อยู่ต่อไปหรือยิ่งใหญ่ต่อไปก็จงจำไว้เลยว่า เราจะต้อง ถูกโกง ไปอีก ต่อไป เจริญธรรมครับ